วันนี้ก็จะ มาดูควายนะครับที่เลี้ยงไว้ โอ้ เดี๋ยวรอสักครู่นะพี่พี่ชายผมกำลังไปเอาหญ้ามานะครับ เดี๋ยวค่อยปล่อยมาออกมานะครับ นี่ครับบรรยากาศคอกควายของผมนะครับ อยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยนะครับ รอบๆผมเคยทำคลิปไปแล้วรอบนึงนะครับ วันนี้ก็มีโอกาส กลับมาดูแลอีกรอบหนึ่งครับ หน้าฝนเป็นหน้าที่ผมชอบมากนะครับ ภูเขานี่ก็จะเขียวชอุ่มดีนะครับผม ดูแล้วเย็นสบายตาดีมากเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณสวนนะครับ อยู่ตีนเขานะครับ ก็มาทำคอกควายเลี้ยงไว้ที่นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นลวดนะครับ พี่ชายผมก็จะมา ล้อมไว้นะครับ กันควายออกไปสวนคนอื่นนะครับ แล้วก็จะเสียบแบตเตอรี่นะครับ ให้มันมีกระแสไฟนะครับ ถ้าควายมาโดนมันก็จะ ตกใจครับ แล้วก็จะเข็ดต่อไปเราก็ไม่ต้องเสียบแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะจำได้แล้วว่า เอออันนี้มันอันตรายมันก็จะไม่เข้าใกล้นะครับ ควายมันก็ฉลาดพอสมควรนะครับ นี่ฮะ ลำห้วยนะครับผมจะอยู่ข้างล่าง สวนผมนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังแดงเลยครับ น้ำป่ากำลังไหลหลากมานะครับ ผมแหมอยากจะตกปลาเหลือเกินนะครับ รอบนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้มาตกปลาหรือเปล่านะครับ น้ำแดงแบบนี้น่าจะตกปรากฏดีเลยครับผม โอ้โหเสียดายมากครับ เดี๋ยวจะลองหาโอกาสดูนะครับ เผื่อได้มีโอกาสมาตกปลา จะได้อีกสักคลิปหนึ่งนะครับผม ตอนนี้รอพี่ชายผมกำลังไปจ้างคนตัดหญ้าอยู่นะครับ เพราะว่าวันนี้พี่ชายผมไม่ว่างนะฮะ ไปช่วยงานศพป้าอยู่นะครับ ก็ต้องจ้างคนตัดหญ้าให้ควายนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง พี่ชายผมก็จะกลับมานะครับ พร้อมกับหญ้าที่จ้างเขาตัดนะครับ ควายมองหน้าแล้วน่าจะหิวแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงแล้วครับ ตอนแรกผมว่าจะมาประมาณกลางเดือนนะครับ เพราะว่าควายน่าจะออกลูก ประมาณช่วงนั้นแหละครับ แต่ว่า มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับผม คือป้าเสียชีวิตนะฮะก็เลยได้ถือโอกาสมาช่วงนี้ก่อนนะครับ มาแล้วครับเสียงรถพี่ชายผม พร้อมกับหญ้าหนึ่ง คันรถนะครับมาแล้ว นี่ครับ นี่ฮะพี่ชายผม ก็จะเอามาเลี้ยงเลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็จะปล่อยควายออกมากิน นี่ ก็ที่สวนนี้ก็จะประมาณเกือบเกือบสองไร่นะครับ ลำห้วยเซาะกินไปเยอะเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าเวลาน้ำป่ามามันก็เซาะตลิ่งพังไปเยอะเหมือนกันครับ มาแล้ว นี่ เทคว่ำรถ ก็เดี๋ยวไปขนมาอีกนะครับ ตอนนี้ควายได้กินก็ ทำเสียงฟุดฟาดฟุดฟาดแล้วนะครับ เอาละครับ ได้เวลา ได้เวลา ปล่อยควายออกมานะเดี๋ยวผมต้องหลบก่อนนะฮะเดี๋ยวมันผิดกิน เดี๋ยวมันจะชนเอานะครับ ออกมาแล้วหนึ่งตัว ออกมาแล้วสองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว นี่แหละฮะ ตัวนี้กำลังท้องอยู่นะครับ หกตัว ตัวนี้ก็กำลังท้องเหมือนกันครับ ตัวที่เจ็ด อ่า ตัวนี้ก็กำลังท้องนะครับ เอาเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ เมื่อกี้มันจะไล่ขวิดผมนะครับ ผมต้องไปแล้วนะครับ มันไม่ค่อยคุ้นกลิ่นผมเท่าไหร่ ผมกลัว นี่ฮะ ขึงลวดไว้ มันจะได้ไม่ออกมากินสวนมันเขานะครับ ก็โดนไปหลายรอบแล้วนะครับ รอบละหลายร้อยเลย บางรอบเป็นพันนะครับ เสียค่าปรับให้เจ้าของสวนเขา หลังจากที่พี่ชายผมปล่อยควายออกมากินหญ้าแล้วนะครับ เราก็เดินทางกลับนะครับ เพื่อที่จะไปช่วยงานศพป้านะครับ ระหว่างทางนี้เราก็จะผ่านสวนข้าวโพดของชาวบ้านนะครับ ที่ปลูกอยู่นะครับ ก็สวยงามมากครับ สีเขียวสวยเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็สามารถมาหาประโยชน์จากการหาปลาที่อ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านนี้ได้นะครับ ระหว่างทางกลับบ้านนี้นะครับ พี่ชายผมก็จะพาไปดูควายของเพื่อนเขานะครับ ที่เลี้ยงไว้อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เพื่อนของพี่ชายผมก็มีควายอยู่ประมาณ ห้าหก ตัวนะครับผม นี่แหละครับ ตัดภาพมาตอนเย็นเลยนะครับ หลังจากที่ไปช่วยงานป้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมกับพี่ชายก็กลับมาที่คอกควายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอาควายเข้าคอกนะครับ บรรยากาศตอนเย็นที่คอกควายก็สวยงามดีครับผม ชอบมากครับ ก็ความจริงเนี่ยผมตั้งใจจะกลับเดือนกันยานี้แหละครับ แต่ว่าต้องเป็นช่วงที่ควายคลอดลูกแล้วนะครับ ซึ่งก็ผิดแผนนิดหน่อยครับ พอดีคุณป้าเสียนะครับ ก็เลยต้องกลับมาก่อน ทีนี้ผมก็ต้องดูนะครับว่าตอนที่ควายออกลูกเนี่ยฮะ ผมจะลางานกลับมาได้หรือเปล่านะครับ ผมก็อยากเห็นควายตัวแรกที่มันออกลูกมานะครับ ตอนนี้พี่ชายผมก็เริ่มไล่ต้อนควายเข้าคอกแล้วนะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงเย็นแล้วครับผม บรรยากาศที่คอกควายก็เย็นสบายดีครับ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยครับ ก็พยายามจะหาโอกาสกลับบ้านมาให้ได้บ่อยๆนะครับ นี่ครับ ควายเข้าคอกครบแล้วครับผม บรรยากาศตอนเย็นก็สวยงามแบบนี้เลยครับ นี่ครับ พี่ชายผมก็ดูแลควายเป็นอย่างดีนะครับ แต่ละตัวก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับผมอันนี้ก็จะเป็นขี้ควายที่ตากแห้งไว้นะครับ เอาไว้ขาย ให้คนที่มาซื้อไปใส่ปุ๋ยนาข้าวอะไรแบบนี้นะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยก็ ปิดคอกควายไว้ครับ ขอไปดูควายใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ แต่ละตัวที่ท้องก็จะ ท้องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ใกล้จะคลอดแล้วครับ ใกล้จะออกลูกแล้ว ปิดคอกเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็มาจ่ายตังค์เพื่อนนะครับ ที่ ไปจ้าง ไปเกี่ยวหญ้านะครับ นี่ครับ จ่ายเงินกันเรียบร้อยครับผม หลังจากเสร็จงานแล้วนะครับ ผมกับพี่ชายก็เดินทางกลับนะครับ แล้วก็ขอลากันไปด้วยภาพบรรยากาศ สวนมันสำปะหลังและ สวนข้าวโพดของชาวบ้านนะครับ ที่กำลังปลูกอยู่ในหน้าฝนตอนนี้ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ